ฉะนั้นเนี่ยไอตัวรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมเนี่ยจึงไม่เคยอยู่นิ่งเหมือนกัน ผมเขียนเรื่องนี้ยี่สิบสิบปีมาแล้วเนี่ยจะบอกเฮ้ยคุณว่าอย่างไรก็ผมก็บอกแล้วว่ามันต้องเปลี่ยนนะครับและปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปไปมากทีเดียวนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่ได้เปลี่ยนจากเมื่อครั้งที่ผมเขียนเมื่อยี่สิบสิบปีที่แล้วเนี่ยอันหนึ่งที่ผมอยากจะพูดทิ้งไว้ในในที่นี้ก่อนก็คือว่า แปลกนะครับในรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมไทยเนี่ยเรายอมรับ เสรีภาพทางศาสนาของทุกศาสนามาตั้งแต่โบราณแล้ว แต่ คำว่าเสรีภาพทางศาสนาเนี่ยไม่ได้แปลว่าศาสนาทุกศาสนาเท่าเทียมกันในประเทศไทยนะไม่ใช่ พุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาที่มีพาราม u นซี่อ่ะคุณคุณเหนือกว่าทุกศาสนาเข้าใจไหมฮะ เพราะงั้นคุณมีเสรีภาพจะเป็นมุสลิมก็ได้คุณจะเป็นคริสต์เป็นเป็นได้หมดเป็นฮินดูอะไรได้หมดแต่คุณต้องเป็นรอง พุทธศาสนานะ อันนี้มีมาตั้งแต่โบราณนะสืบมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ที่ที่แม้แต่ในรัฐธรรมนูญฉบับลายลักษณ์อักษรจะพูดถึงเสรีภาพในการนับถือศาสนาแต่ ความเสมอภาคทางศาสนาไม่มีนะ คนละเรื่องกันนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอยู่เช่นในวันหยุดราชการเนี่ยเห็นเพิ่งเห็นเฟซของอาจารย์ชาญชาญวิทย์พูดถึงว่าทำไมไม่หยุดตรุษจีนใช่ไม่ใช่ตรุษจีนอย่างเดียวฮาริรายอเราก็ไม่หลุดไม่หยุดคริสต์มาสเราก็ไม่หยุดนะแต่เราหยุดทั้งวันวิสาขบูชาอาสาฬหบูชาวันมาฆบูชาวันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหยุดหมดแต่ว่าไอ้พวกนี้ไม่หยุดนะทั้งที่คุณก็ยอมรับว่าคุณมีพลเมืองที่เป็นมุสลิมนี่เข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำนะอาจจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำ เอ่อ เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อวัฒนธรรมทางการเมืองมันเปลี่ยนมันก็ทำให้รัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมเนี่ยเปลี่ยนตามไปด้วยคราวนี้เรามาดูว่ามันเปลี่ยนอย่างไรนะฮะ ประการที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่า สิ่งที่น่าสังเกตนะพุทธศาสนาไทยตั้งแต่โบราณมาจนทั้งถึงทุกวันนี้เนี่ย ถูกเสนออย่างไม่มีพัฒนาการเข้าใจไหมฮะเหมือนกันกับการที่คุณจะบอกว่า สิ่งที่ชาวยุโรปนับถือทุกวันนี้เนี่ยคือสิ่งที่พระเยซูสอนถามว่าคุณเชื่อไหม เพราะไม่มีใครเชื่อก็อย่างน้อยสุดแม่งมีสองศาสนาที่ทะเลาะกันอยู่คือโปรเตสแตนต์กับกับแคทอลิกถูกไหมก็แสดงว่าพระเยซูคงไม่ได้สอนทั้งสองอย่างละมันต้องสอนอย่างใดอย่างหนึ่งถูกไหม ก็แสดงว่าศาสนามันก็เปลี่ยนแล้วมาดูในพุทธไทยบ้างพุทธไทยนี่เราไม่ค่อยมีความคิดว่าศาสนาเนี่ยมันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะคำสอนศาสนาเนี่ยถูกตีความให้มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะฮะพระพุทธเจ้าท่านอาจจะสอนอย่างเนี้ยนะ X ซึ่งคืออะไรผมก็ไม่ทราบนะแต่ว่าที่เราถือทุกวันนี้ไม่ใช่ X นะมันเปลี่ยนมาตลอดเวลา แค่ยอมรับว่าศาสนาหรือไอ้ตัวลัทธิคำสอนเนี่ยมันปรับเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลาเนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้เรา เราเข้าใจตัวศาสนาความสัมพันธ์ระหว่างศาสนากับการเมืองศาสนากับ สังคมศาสนากับวัฒนธรรมดีขึ้นแยะเลย แต่ถ้าคุณไปจับติดแต่เพียงว่าเฮ้ย ศาสนาพุทธไทยจะต้องตรงที่พระพุทธเจ้าสอนเป๊ะอ่ะถ้าอย่างนั้นยุ่งละสินะมันมันไม่สามารถที่จะปรับจะเปลี่ยนอะไรได้เลยสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างงานของอาจารย์ ที่ผมนับถือท่านหนึ่งแล้วก็ดีใจมากที่ได้ยกที่ได้อ้างท่านนะคือท่านอาจารย์ศรีศักดิ์วลิโภดมท่านชี้ให้เห็นมาตั้งนานแล้วว่า ยี่สิบปีแล้วมั้งผมว่า จริงๆพุทธในสมัยอยุธยาตอนต้นหรือในสุโขทัยก็ตามในเชียงใหม่ก็ตามแต่เนี้ย จะเป็นวัดพุทธเนี่ยจะเน้นที่ พระสถูปหรือพระเจดีย์ นะซึ่งก็ตรงกับทางลังกาลังกาจนถึงทุกวันนี้ก็จะเน้นที่ตัวพระเจดีย์ถามว่าคุณเข้าวัดพับสิ่งที่สำคัญที่สุดในวัดเนี่ยคืออะไรคำตอบคือพระเจดีย์ แต่พอมาถึงอยุธยาตอนกลางและตอนปลายมันเปลี่ยนรวมถึงมาปัจจุบันด้วย เปลี่ยนเป็นพระพุทธรูปแทน นะเพราะงั้นคุณเข้าวัดนั้นวัดนี้เพื่อจะไปไหว้หลวงพ่อโตบ้างหลวงพ่อทองคำบ้างหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่เข้าใจไหมฮะ ส่วนพระเจดีย์เป็นของประดับเฉยๆบางคนไม่ไม่ทันได้มองด้วยซ้ำไปว่ามันมีพระเจดีย์อยู่หลังโบสถ์นะเว้ย นะ เพราะว่านี่ไง ตัวหลักคำสอนตัวศาสนาตัวด็อกทรินเนี่ยมันเปลี่ยนโดยอัตโนมัติของมันเองอยู่ตลอดเวลานะ เป็นต้น แต่ก่อนเนี่ยเมื่อก่อนหน้าที่เราจะนับถือหลวงพ่อที่อยู่ในในวัดในโบสถ์เนี่ยเรานับถือ พระเจดีย์ซึ่งก็คือพระบรมธาตุนั่นเองพูดง่ายๆนะฮะ คนคุณถ้าอ่านเอกสารสมัยสุโขทัยอยุธยาตอนต้นเนี่ยเรื่องพระธาตุลอยไปลอยมาตกมาตรงนั้นตรงนี้คุณเอาไม้ไปปักไว้เพื่อจะสร้างพระเจดีย์เหนือพระธาตุคุณจะเห็นเรื่องเหล่านี้ตลอดมาแต่ว่า เอาเอารัตนโกสินทร์ไม่เคยมีใครเห็นพระธาตุลอยไปลอยมาทีนะที่ลอยๆก็จะเป็นการบินไทยซะมากกว่า